สวัสดีค่ะ วันนี้มาถ่ายคลิปซะ มืดเลย กระจกนั้น ที่ด่างๆค่ะอยู่ด้านนอกนะคะ มันด่างจากข้างนอก ข้างนอกนั้น กระจกเขาไม่ได้มาเช็ดค่ะ ตามตึกสูงไม่ได้มาเช็ดกระจก เมื่อกี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอแล้ว ถ่ายไปได้2 นาทีตัดไปเฉยเลยค่ะ มีปัญหาตอนนี้คือโทรศัพท์หน่วยความจำเต็ม ใช้โทรศัพท์ในการ ทำคลิปอยู่รวมทั้งหมดค่ะ4เครื่อง เชื่อไหมคะทั้ง4เครื่องเต็มหมดเลย มีอยู่เครื่องนึงไม่เต็มหรอก เครื่องนั้นนะเป็น น่าจะเป็น iPhone 7 จำไม่ได้ iPhone 7 หรือเปล่าจำไม่ได้นะคะ แต่แบตเตอรี่เสีย แบตเตอรี่เสียในที่นี้หมายถึงว่าชาร์จเต็ม100เลยนะคะ ถ้าหากถอดปลั๊กออกเมื่อไหร่ มาถ่ายวิดีโอเพียงแค่สตาร์ทแล้วพูดเพียงคำว่าสวัสดีค่ะ แบตเตอรี่จะเหลือศูนย์ทันที คือแบตเตอรี่เสื่อมแล้วค่ะ จะต้องไปเปลี่ยนเท่านั้น ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย แล้วส่วนอีก3เครื่องนั้นค่ะ เต็ม เต็มแล้วความจำไม่ยอมลบความจำเดิม แม้จะลบวิดีโอไป ค่ะ จะให้ดูต้นเมเปิลเสียดาย ไม่ได้มาเก็บภาพตอนกลางวัน <laughs> ตอนกลางวันไม่ได้มาเก็บภาพให้ชม นี่นะคะ โอ้ยมัวไปหมดเลยกระจกข้างนอกมันมัว ไม่ดูแล้วค่ะ เมเปิลที่เคย ให้ชมใบสวยๆ พอเมื่อเช้าอ่ะ โผล่ไปดู เลยบอกโอ้ยเหลือแต่กิ่ง อยู่ข้างๆต้นเหลืองๆค่ะ เหลือแต่กิ่ง คืนเดียวค่ะ ใบเมเปิลร่วงหมดเลย วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับ ปีแรกที่มาอยู่อเมริกานะคะ ในปีเดียวกันนั่นแหละ เป็นปีที่มาส่งลูกสาวคนโต ลูกสาวคนโตนั้นเข้ามาเรียนปริญญาตรีที่นี่ วันที่มาส่งค่ะ ความรู้สึกของแม่กับลูกเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ลูกสาว เคยอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพก็รู้นะคะว่ามันเป็นเมืองที่ จะบอกว่ายังไงดี ไม่เงียบนะคะ แต่เมืองที่ลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยของนิวยอร์กนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เมืองนี้นะคะ ถ้าหากปีแรกลูกสาวมาเรียนในเมืองนี้ ลูกสาวคงไม่คิดถึงบ้าน แต่มหาวิทยาลัยที่ลูกไปเรียนนะคะ มันอยู่นอกเมืองออกไป มันอยู่นอกเมืองออกไป บรรยากาศนอกเมืองกับในนิวยอร์กซิตี้จะต่างกันนะคะ จะต่างกัน บรรยากาศอากาศดีก็จริง แต่ว่าเด็กๆที่เคยเติบใหญ่มาจากกรุงเทพค่ะ หลายคนจะไม่คุ้นกับ การใช้ชีวิตในต่างเมือง เพราะว่ามันเหงา มันเงียบมันเหงาค่ะ ลูกนั้นไม่อยากจะอยู่ค่ะ ลูกอยากจะกลับวันนั้นเลย ส่วนแม่สิ โอ้โฮ ชอบจังเลย นั่งรถไปสองข้างทางนี่สะอาด เดินไปไหนก็สะอาดค่ะ ชอบความสะอาด ความสะอาดของบ้านเมืองเขา แต่พอตัดสินใจมาอยู่ ความรู้สึกมันจะแบบ มันจะต่างกันเลยค่ะ พอตัดสินใจมาอยู่ จะมีความรู้สึกเสียดายอาชีพราชการ ลาออกจากอาชีพราชการ รับราชการอยู่ 21 ปีนะคะ ลาออก รู้สึกเสียดายอาชีพรับราชการ คือมันจะคิดกลับไปกลับมาอยู่งั้นแหละค่ะ น้ำตาเนี่ยอยู่ๆมันจะซึม มันจะไหล จะซึมออกมานะคะ คือ ลูกสาวอยู่นี่ก็จริง แต่ว่าลูกสาวอยู่หอพักของมหาวิทยาลัย ส่วนแม่นั้นไปอยู่บ้าน บ้านพัก บ้านก็จะอยู่นอกเมืองออกไปค่ะ ข้างหลังเป็นเขา ข้างหน้าเป็นถนน อยู่ติดถนน ถัดถนนไปเป็นลำธาร ถัดลำธารไปเป็นป่า มองออกไปไม่เป็นตึกแบบนี้นะคะ จะเป็นภูเขาเป็นป่า ค่ำมืดอย่างนี้ก็จะเห็นพวกนกบินกลับรัง ตอนเช้าตื่นมาก็จะเห็นกามาร้องขออาหารน่ะ บรรยากาศมันจะต่างกันมาก แล้วตอนมาอยู่นั้นไม่ใช่ว่ามาปุ๊บได้งานเลยนะคะ แม้นจะมาอยู่ที่นี่ด้วยงานที่รับรองมา มันจะไม่ได้งานในทันทีที่เรามา ก็หลายเดือนกว่าจะได้งาน ไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างหลังบ้าน หลังบ้านมันจะอยู่ตีนเขา มันไม่เชิงภูเขานะคะ มันเป็นเขาเตี้ยๆ คือถ้าบ้านเราอะก็จะเรียกว่าภูเขานั่นแหละค่ะ ไปนั่งร้องไห้เพราะว่าคิดถึงลูกๆที่อยู่เมืองไทย คิดถึงมากเลย นั่งร้องไห้ แล้วช่วงนั้นไม่มี YouTube นะ คือ YouTube มีแล้วแต่ไม่รู้จัก YouTube Facebook ก็ไม่รู้จัก โทรศัพท์ก็ต้องซื้อที่เป็นบัตรแล้วซื้อเป็นชั่วโมงค่ะ ซื้อแบบนั้นโทรนะคะ จะดูละครนั้นก็ต้องซื้อเป็นอีกแบบหนึ่งที่จ่ายเป็นราย 3 เดือนก็ได้ คือซื้อคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็สามารถดูด้วยได้อะไรอย่างนั้นนะคะ มันไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ โห ถ้าตอนนั้นมี YouTube นะ ถ้ารู้จัก YouTube แล้วก็ทำ YouTube นะ คงไม่เหงา โห ไปนั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้อยู่ตรงเชิงเขาอะค่ะ นั่งร้องไห้เพราะว่าคิดถึงลูก จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเขาประกาศว่ามีแมวบ้านหนึ่งเอากระดาษไปแปะไว้ค่ะที่ประตูร้านขายของ ประกาศว่ามีแมว มีลูกแมวอยู่สามตัว ใครอยากได้ให้ไปเอาได้เลย แต่ต้องรอให้ลูกแมวครบ เดี๋ยวก่อนค่ะ 8 อาทิตย์ก็คือ 2 เดือน หูดีใจมากเลยอะ พอวันที่ไปเอาลูกแมวนะคะ ก็ตัดสินใจลังเล เอ๊ะ เราจะเอาตัวไหนดี จนในที่สุดตัดสินใจเอาตัวสีเทาขาว ลูกแมวเอามาค่ะ น่ารัก แล้วไม่ร้อง แมวที่บ้านเราน่ะร้อง แมวหมาบ้านเราก็เห่าเก่ง แมวก็ร้องเก่งมาก แต่แมวที่เอามาเลี้ยงน่ะ ไม่ร้อง ทีนี้พอเอามาค่ะ เพื่อนที่เป็นคนฝรั่งนะคะ เขาบอกว่าเวลาเอาแมวมาเลี้ยงนะคะ ให้เอาซื้อกระบะมาใส่ทราย ซื้อทรายมาด้วย แล้วโยนลูกวางลูกแมวตัวนั้นแหละลงในกระบะทราย แล้วแมวจะจำก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เตรียมกระบะทรายให้ลูกแมวอุ้ยน่ารัก สีเทาแล้วตรงคางสีขาว แล้วก็เอาขันน้ำกับถ้วยอาหารวางไว้ให้ ก็ได้แมวเป็นเพื่อน ก็อยู่กับแมวค่ะ มีแมวเป็นเพื่อน จนกระทั่งความเหงามันจะเริ่มหายไปตอนไปทำงาน โอ้โห ตอนยังไม่ได้ไปทำงานนั้นอยากไปทำงานมากเลย พอถึงเวลาไปทำงาน คนอื่นอาจจะบอกว่างานในอเมริกาง่ายนะคะ คนอื่นอาจจะได้งานที่ง่าย งานมันไม่ง่ายเลยค่ะ งานหนัก แล้วไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะคะ แล้วต้องยกหนักด้วย เป็นงานที่ตรวจสินค้าตรวจของค่ะ มันเป็นกล่องเราจะต้องยกกล่องหนักๆนั่นนะคะ ก็ร้องไห้อยู่ข้างกล่องอีกนะคะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยไม่เคยยกหนัก <laughs> พอมาอยู่ที่นี่ได้ยกหนักร้องไห้เลย วันนี้ขอพูดให้ฟังถึงตอนที่ได้เข้าทำงานแล้วนะคะ แล้วบรรยากาศแบบนี้นะ ตอนที่อยู่บ้านหลังแรกที่มาอยู่อเมริกา มันเป็นบรรยากาศที่หดหู่มากๆ ถึงแม้ตอนอยู่เมืองไทยตั้งแต่เด็กๆแล้วนะจะไม่ชอบบรรยากาศตอนค่ำมันจะมีอาการหายใจไม่สะดวก เป็นแบบบอกไม่ถูกค่ะ ทุกวันนี้ยังเป็นถ้าหากอยู่นอกเมือง แต่อยู่ที่นี่ไม่เป็น เพราะว่ามองไปไหนดูสิคะ มันก็จะเห็นเป็นตึกสูง มองไปข้างล่างก็จะมีคน มีรถ มันไม่รู้สึกเหงา ถึงได้บอกว่าอยู่เมืองนี้ไม่รู้สึกเหงา ไม่เหงาเลยนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาฟัง ขอบคุณมากๆนะคะ ถึงแม้จะมีท่านผู้ชมแวะเข้ามาเป็นกำลังใจเพียงท่านสองท่าน ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอขอบคุณจริงๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เขียนบอกได้นะคะ ถ้าหากพอจะเล่าให้ฟังได้ ก็จะเล่าให้ฟังค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ รถขายอาหารริมฟุตบาทจะมีอยู่คันเดียว ตรงไฟวับๆอยู่ค่ะ นี่ใช้ iPad มันภาพมันจะมัวมัวสั่นๆค่ะ ก็มองเห็นตึก One World Trade ตึก One World Trade เนี่ยค่ะ ตรง 9/11 Memorial ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ